คุณเชื่อหรือไม่ว่าแรงบันดาลใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็แรงบันดาลใจนั้นเป็นสิ่งที่ดีๆ และก็งดงาม คือการมองโลกในแง่ดี แรงบันดาลใจถ้าเรามีมากๆ สามารถที่จะสะสมในความคิดเชิงบวกของเรา สะสมวันละนิด วันละนิด วันละนิด ก็สามารถที่จะเติมเต็ม ทำให้แรงบันดาลใจเกิดขึ้น ทำให้เรามีความสุข เมื่อความสุขเกิดขึ้นและแรงบันดาลใจเกิดขึ้นภายในหัวใจของเรา ก็จะสามารถทำให้เรานั้นมุ่งไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ อย่าลืมนะคะ สะสมแรงบันดาลใจแล้วก็สะสมความสุขทุกวัน ยิ้มรับกับทุกปัญหาพร้อมจะเผชิญทุกเรื่อง จะทำให้เรานั้นมีสติ มีความสุข มีสมาธิ และสุดท้ายที่สุดก็คือ มีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ด้วยแรงบันดาลใจค่ะ
ก็อยากจะฝากว่า ใครรักตัวเองมาฝึกสมาธิ สมาธิคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้แก่ตัวเอง สมาธิไม่ใช่เรื่องของชาวพุทธ สมาธินั้นเป็นสมบัติของประชาคมโลก เพราะว่าสมาธินั้นฝึกด้วยการตามดูลมหายใจ ใครที่ยังมีลมหายใจ ฝึกสมาธิได้ทั้งนั้นเลย ง่ายไหมล่ะ เจริญพร